สวัสดีค่ะเด็กๆ สัปดาห์นี้ครูอังมีนิทานเรื่องหมากับเงามาฝากให้เด็กได้ฟังกันนะคะ ว่าแต่เด็กๆพร้อมกันยังคะ เราไปฟังนิทานกันเลยค่ะ หมาตัวหนึ่งคาบเนื้อวิ่งมาจนถึงลำธาร ขณะเดินข้ามสะพาน หมามองลงไปในน้ำ เห็นเงาของตนเอง ก็คิดว่ามีหมาอีกตัวกำลังคาบเนื้อชิ้นใหญ่กว่า หมารู้สึกอิจฉา จึงคิดจะแย่งเนื้อชิ้นนั้นมาเป็นของตน ทันทีที่หมาอ้าปาก เนื้อที่คาบอยู่ก็หล่นจมน้ำไป นิทานเรื่องนี้สอนให้รู้ว่า ความโลภอาจทำให้สูญเสียสิ่งที่มีอยู่ค่ะ แล้วพบกันใหม่ในกิจกรรมต่อไปนะคะเด็กๆ สวัสดีค่ะ